เซนครับ Official
ท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องราฟาเอลแล้วก็พี่แซมใจโคนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิว
ครับผม
pickaxe สุดแสนมหัศจรรย์
ใช่แล้วเฟียสุดใหม่นั่นเองนะครับอืม
<laughs> ใช่ไหมคะ ก็คือเอ่อ pickaxe สูตรใหม่เอออย่างที่พี่แซมบอกใช่ไหมสูตรใหม่ใช่เออแบบวิธี
ใช่ครับ
craft ใหม่ๆนะคะ โดยเอาของจากโลกนี้นะคะ
อือฮึ
มา craft นั่นเองซึ่งไม่ได้มีของอะไรนอกเหนือจากโลกนี้เลย แต่เอามา craft มาประกบประมาปฏิประต่อกัน
ใช่แล้ว มันเป็น Data Pack นั่นเองนะครับอืม
ใช่แล้ววิธี craft นะคะ ก่อนที่มันจะ craft เป็น pickaxe ได้เราก็เราก็จะต้องวาง dispenser ไว้ข้างบน ไม่ใช่ดิ
Dropper
ดอไม่ใช่ dispenser สิ dropper สิ
มันคือ Dropper
dropper ไว้ข้างบน แล้วก็ทิ้งกล่อง craft ไว้ตรงนี้อ่าแล้วก็จะได้แบบนี้แล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้ว
เออเออเปิดตัว เปิดตัวอันแรกเอา pickaxe ไหนดีนะ
เรียก ที เอ็น ที ไหม ที เอ็น ที เลยพี่ว่าชอบมากๆเลยนะ
ที เอ็น ที เหรอ ได้เลย ถ้างั้นก็ต้องเตรียม stick อ่าอ่าไหนดูพี่แซมดิ
แต่แล้วนี่มาดูนี่ แล้วก็วาง ที เอ็น ที แล้วก็วางอันนึงครับทุกคนมันก็จะแบบปึ้งอย่างนี้อ่า
อ่าไหนดูสิ
ที เอ็น ที
วิธีอ่าให้แบบว่าทำไงอ่ะ ต้องขุดปะ
ต้องเกมหมดศูนย์แหละพี่ดูทรงละ
เออใช่อ่ะพี่แซมเราต้อง game mode ศูนย์อ่ะถ้างั้นเรามาลอง เราย้ายกล่อง craft มาไว้ตรงนี้ดีกว่าทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวลอง
โอ้
ฮะ
โห
อะไรเหรอพี่แซม
โคตรเท่อะครับดูนี่
ไหน
พี่พี่ลองขุดนะดูพี่ลองขุดนะ วุ้ม
เฮ้ย ทุกคนเฮ้ยมัน
คนละคนคนระวังกันบุ้ม
มหัศจรรย์มากเลยค่ะทุกคนเออเดี๋ยวเรามาตั้งกล่อง craft ไว้ตรงนี้ดีกว่านะคะเพื่อที่จะได้สาธิตให้ทุกคนดูได้รู้กันนะคะ
บุ้ม บุ้ม
อืม อุ้ยน่าใช้อ่ะไหนน้องน้องลองทำบ้างสิ เออเกมเออเอาทำมาแล้วเหรอโอเค
นะฮะ
มาไหนลองลองดูสิ ปึ๊บอุ้ย อุ้ยแต่มันไม่ทำ damage ต่อเรานะคะคือแบบว่ามันทำให้เราแบบเหมือนเราระเบิดไปเรื่อยๆอะ
ใช่
เออหวานหน้าไปแข่งหาแร่เนาะมันมันรู้สึกว่าแร่น่าจะหายหมดเลยอะ
เออมาแน่ ใช่ดูทรงไม่น่าจะได้แรกครับดูทรงละนะฮะ
แล้ว <laughs> เรามาแข่งหาหินดีกว่านะว่าใคร
เอาไปที่ดูต่อไปครับ
ได้หินครบกว่า โอเคถ้างั้นเราไปดูที่ขุดอันต่อไปดีกว่าค่ะต่อมาที่ขุดอันที่สองนะคะก็จะเป็นที่ขุดเพชรแบบฉบับ กึ่งพั่วไว้พี่แซมมานี่สิ
ยังไงอ่ะลองไหน
อ่าวิธี craft นะคะก็จะวาง stick น่ะเออไม่มี stick โทษทีค่ะขอโทษนะคะก็จะมีพลั่วเอ่อ Nether พลั่ว shovel อะไรสักอย่างอ่ะเออเสร็จแล้วก็ตามด้วยบล็อกเอ่อไม่รู้อะบล็อกอะไรเอ้ไม่ใช่ไอ
ได้
ingot อะไรไม่รู้อะมันเป็นของที่เออ
Netherite
เออนั่นแหละสักอย่างเสร็จแล้วก็เออเอาเพชรมาประกบสองข้างนะคะแล้วก็ตามด้วยบล็อกเพชรนะคะอ่ะพี่แซมก็ไปเลย
Netherite ingot นี่ไงจะกลายเป็นอย่างนี้ครับแล้ว
เรามาดูนะคะว่า game mode ศูนย์ว่ามันจะขุดลักษณะแบบไหนกันอ่าดูนะพี่แซมหนึ่งสองสาม
มา
นู่นมันจะขุดเป็นแนวตรงทุกคนเห็นไหม
เออว่ะเอ้ยเท่อะเอ้ยขุดง่ายมากเอ้ยไว้หาแร่ดีมากเลยนะ
นี่เวลาเราขุดไปมันจะตรงเห็นปะ ใช่ มันจะขุดเป็นแนวตรงค่ะ
อืม
ใครสำหรับที่แบบว่าหาแร่เดิน โอ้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 หาแร่แบบเดินตรงๆอ่ะเออใช่ไง
เดินตรงๆอ่ะเนาะโคตรเท่อะทุกคน
สามารถเอาไป enchant เพิ่มได้นะคะ แต่โอ้ขอไม่ enchant ดูแล้วกัน มันก็ขุดเร็วกว่าเดิมนั่นเองนะคะอ่า
ใช่แล้วขุดง่ายกว่าเดิมมากเลย
ใช่ที่ขุดนี้มันมีประโยชน์ของมันนะคะ โอเคถ้างั้นเราไปดูที่ขุดอันที่สามดีกว่า
ใช่แล้วมา นี่ นี่เดี๋ยวพี่ครับไปดูนี่ต่อไปเป็นที่ขุดไอ้นี่ครับเป็นที่ขุดพูครับเหมือนเดิมเลยเราวางพูไปดูในกล่องเลยมาดูครับนี่แล้วก็วางปุ๊บ
ไหนไหน อ๋อ เอาพลุวางข้างบนอย่างนี้นะคะ
เรียบร้อย
เออไหนพี่แซมเอามาให้น้องหน่อยดิลืมให้น้องน้องไม่ได้ก๊อป
ใช่แล้วมันจะกลายเป็นที่ขุดพูนะครับ อ่านี่เนี่ยเนี่ยมันนึงนะอ่ะอันนี้ไป
ขอบคุณครับ โอเค
ลองลองลองนะดูลองลองปลาลองขุดดู
ดูนะ นี่แต่มันทำ
เฮ้ย
damage นะคะ
โหเจ็บมากๆทุกคนครับเพื่ออะไรวะเนี่ย
<laughs> มีสีสันไง
ขุดเพื่ออะไรทุกคนมาขุดเพื่ออะไรอ่ะ
แฟแฟชั่นไง
คุณมันมีสีสันไป
แฟชั่นไงพี่แซม
เหรอ
เนี่ยขุด
ขุดมันไม่น่าขุดเลยทุกคนมันไม่ได้อะไรเลยทุกคน
ล่าเริงล่าเริงแล้วล่าเริงล่าเร
เจ็บโคิตรโคตรเลยกับตายได้เลยนะฮะเนี่ย
ง <laughs> พี่แซมที่ขุดนี่มันก็นะ โอ้ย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 
โคตรกระจอกอ่ะ
เออถ้างั้นไปดูที่ขุดต่อไปดีกว่าค่ะทุกคน <laughs> ค่ะ
ไปไปไป
ต่อมาก็จะเป็นที่ขุดเอ่อเตียงนอนนะคะอ่าวิธีขุดเตียงนอนที่ <laughs> ที่วิธีขุดเตียงนอน วิธีขุดอ่าทำที่ขุดเตียงนอนทำไง ก็เอาเตียงเนี่ยมาวางไว้ข้างบนสามอันนะคะ ปิงก็จะได้ pillow pickaxe นะคะ ก็คือเหมือนอารมณ์เป็นหมอนนะคะอ่าเป็น
อือหือ
pickaxe pickaxe อะไร pickaxe เกี่ยวกับหมอนนะคะ
พี่แอ๊ก
สถานะของมันก็คือเวลาขุดเนี่ยก็จะเป็น silk touch นั่นเองเออ game mode survival โอเค เรามาดูกันว่าจะ silk touch จริงไหม แต่จะขุดช้านะคะอ่า ใช่ มันจะขุดช้า ก็จะติด slow นิดนึงนะคะ แล้วจะมีสถานะติด slow นะคะ ก็ถือว่าเหมือนเหมือนที่ขุดมันหนักหรือเปล่า มันไม่เหมาะกับการหนักเลยนะ pillow มันน่าจะเบาใช่ไหมพี่แซม
ว่าทำอะไรอ่ะที่คุณอ่ะ
เออมันเป็น
ว่านอนเหรอ
มันมีความสามารถก็คือสามารถขุดอะไรก็ได้อะเออ สามารถขุด diamond ก็ได้นะ
อ๋อแค่เนี้ยนะแสดงว่ามันคราฟง่ายไงเราไม่ต้อง enchant เองด้วยไงถ้าไปเอาชีวิตรอดอ่ะ
ขุดแร่ได้ ใช่ ก็คือแบบว่า คือเราได้ขนแกะ เราได้ที่นอนมา เรา craft ที่นอนมา เรามาทำที่ขุดเนี่ย คือมัน easy มากเลยนะคะ เราใช้แบบว่าเป็น เอ่อ เริ่มต้นไปก่อนไง แล้วเราค่อย up ไปที่ขุดที่มันดีๆกว่านี้เนาะ ใช่ไหมพี่แซม
ไปแล้วใช่ละ
เออ ก็ประมาณนั้นนั้นแหละ ถ้างั้นก็ไปดูที่ขุดต่อไปดีกว่าค่ะ อืม พี่แซม เดี๋ยวมาดูที่อ้าว
ต่อไปของพี่
ที่ขุดอ่ะอ่า
อ่าของพี่ก่อนก็ได้
ดูที่ขุดของพี่แซมแล้วกัน
ของพี่เป็นที่ขุด emerald ใหม่ครับทุกคนครับเราต้องใช้ emerald ข้างบนสามอันนะครับแล้วก็ที่ขุดเอ่อ diamond นะครับแล้วก็ stick นะครับนี่จะกลายเป็น
อ่า stick ไว้ข้างล่างนะคะพี่แซมเอามาให้น้องหน่อยน้องลืมก๊อปเลย
จะกลายเป็น มันจะเป็นอ่าจะเป็นที่ขุด diamond มันเป็นที่ขุดแบบว่าได้ mining เพิ่มนะครับทุกคนเป็นเอฟเฟกต์นะ
อืม ไหนไหนไหนอยากดูอยากดู
เอออ่าอ่ะลองขุดดูป่ะ
พี่แซมน้องยังไม่ได้ก๊อปเลย
ดูมันช่วยอะไร เอาไม่ได้ก๊อปเลยเหรออ่าเดี๋ยวพี่ในกล่อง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 พี่ให้ไปละ
<laughs> ใช่น้องบอก โอเคครับ โอเคไป
โอ้ขุดโคตรช้าพี่บอกเลย
โอ้โห
ขุดช้ามาก
ทำไมอ่ะ มันมันได้อะไรอ่ะ เอฟเฟกต์ของมันคือ
ๆไม่รู้ว่ามันขุดช้ามากๆอ่ะ
คุณซี่อ๋อ ก็คือ achievement level ยี่สิบ
เฮ้ยอ๋อนี่ เพราะ
ฮะ
ครั้งแรกจะขุดช้าว่าลองขุดครั้งแรกจะขุดช้าพอครั้งต่อไปจะขุดเร็วมากๆเลย
ก็คืออ๋อ
ต้องกดกดคลิกค้างไปเลย
ต้องต้องหันหน้าต้องหันหน้าต้องหันหน้าอย่างเงี้ยหนึ่งสองสาม
กดคลิกค้างเลยคลิกค้างไปเลย
โอ้
เนี่ยขุดได้หมดเลยดูดูดู บรู
เอ้ย ก็ถือว่า
เดี๋ยว
เออว่ะ
ใช่มันก็ถือว่าโอเคนะไม่ได้แย่นะทุกคน
เออว่ะเออมันก็โอเคนะคะโหชอบมากเลยคนที่ทำ Data Pack แบบนี้เนาะเออต่อมานะพี่แซมน้องจะแนะนำนะคะก็คือ
ใช่แล้ว
pickaxe อันสุดท้ายแล้วนะคะทุกคนโอ้โหเสียดายจังเลยมันมีแค่นี้อ่ะวิธี
อืม
craft pickaxe อ่า mountain นะคะ mountain pick เอ่อ mountain pickaxe นะคะเกี่ยวกับภูเขานั่นเอง craft ก็คือใช้บลาไอ blaze แท่ง blaze นะคะ อ่าสองอันแล้วก็มี netherite สักอย่างเอ่อหนึ่งอันแล้วก็ตามด้วยบล็อกแมกมาเดี๋ยว <laughs> ครีเอทีฟก่อนนะคะบล็อกแมกมาสองอันนะคะประกบสองข้างนะคะนี่ก็จะได้ mountain
อื
pickaxe มานะคะไหนเรามาดูกันซิว่าประสิทธิ์เอ่อเอ่อคุณสมบัติมันคืออะไรกันนะ
ม มันคืออะไรอ่ะ คุณเลือกติดไฟเหรอ
ฮะ
คุณเลือกติดไฟ
เฮ้ยเช็ดเก้
รู้ว่าที่บอกว่าลองขุดนี่ดูพี่ว่าพอเวลาเราขุดพวก พี่คิดว่านะเวลาเราขุดพวก iron อะไรเงี้ยมันน่าจะเผาให้เลย ลองดูลองดูอ่ะข้างหลังเนี่ยอ่ะลองขุดดูมาลองข้างหลัง ใช่ปะ
เฮ้ย
ใช่ใช่ทุกคนครับ
เฮ้ยโคตรเอาไอ้นี่คุ้มค่าไม่ต้องไอเนี่ย
เอาดูนี่นี่อันนี้นี่ข้างหลังข้างหลัง
ฮะ
นี่เนี่ย
เฮ้ย เอาดี
นี่ทุกคนครับโคตรง่ายเลยอันนี้สวยมากมาก
คือน้องโคตรชอบที่ขุดนี้เลยเว้ยมันมีประโยชน์ต่อการที่แบบว่าเออ
แล้วมันต้องเผาเองอ่ะ
ขี้เกียจเผาอ่ะโอ้กลับบ้านต้องไปเผาอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยโอ้เหนื่อยจังเลย
ใช่ โคตรดีอะทุกคนใช้ได้
โอ้ยถ้างั้นก็ จบคลิปดีกว่านะคะ <laughs> เพราะว่าที่ขุดมันก็จบแล้วใช่ไหมเออก็หมดแล้วเนาะโอเคเป็นไงบ้างคะชอบไหมคลิปนี้นะสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
โอเค
subscribe กับช่อง RAF4EL แล้วก็ช่องไซโคนด้วยนะคะไว้เจอคลิปหน้าเออมาลุ้นกันว่าคลิปหน้าจะเป็นอะไรแล้วก็นั่นแหละอย่าลืมกด
ผม
subscribe นะจ๊ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย